Hi Hi สวัสดี PimcPimc Diary ค่ะ กลับมาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวก็จะมาแบ่งปันเส้นทางเล็กๆนะคะ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจความกดดันแล้วก็กำลังใจเลยนั่นก็คือการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งมีเวลาเพียงแค่ สามสิบห้า วันในวัยช่วงนั้น สามสิบ ปีนะคะทำไมถึงมีเวลาน้อยขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหลักคิดเป็นแนวคิดสำหรับเพื่อนๆแล้วกันเนาะใครที่ มีความฝันหรือว่าตั้งใจอยากที่จะสอบเข้าสู่ในตำแหน่งผู้บริหารนะคะ ก็วางแผนระยะยาววางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ อ่านหนังสืออาจจะเป็นปีหรือเตรียมตัวให้มากกว่าที่เปรี้ยวเตรียมตัวตอนนี้นะ เพราะว่าเปรี้ยวน่ะด้วยความที่อาจจะไม่ได้วางแผนวางแผนน้อยไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนั้นคศสองอ่ะยื่นไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ผ่าน ก็เลยเอ๊ะรออยู่รออยู่โดยที่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือไว้รอ คราวนี้พอผลคศสองออกมา แล้วก็เหลือเวลาแค่ สามสิบห้า วันในการเตรียมตัวในการสอบนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเวลาแค่นี้มันจะทันได้ยังไง แต่อยากบอกเพื่อนๆไว้ว่า ให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ถ้าเรามีแรงบันดาลใจที่ชัดเจน มีแผนที่ดีแล้วก็ความสม่ำเสมอเนี่ย มันอาจจะสามารถเปลี่ยนเวลาจำกัดให้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ เหมือนอย่างที่เปรี้ยวทำได้ตอนนี้ แล้วก็คลิปนี้อาจจะเป็นเหมือนเรียลลิตี้เล็กๆ ในช่วงที่เปรี้ยวเตรียมตัวสอบว่าเปรี้ยวทำอะไรบ้าง มีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการวางแผนอ่านหนังสือยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่วยให้เปรี้ยวเข้าสู่ตำแหน่งนี้ได้ในวัยนี้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสืออยู่แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเวลาน้อยมากๆเลยเผื่อคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าอยากฮึดสู้ในการอ่านหนังสือเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ
PimcPimc Diary ค่ะ
โอเค เมื่อเราตัดสินใจแน่แท้แล้วว่าปีนี้เราจะลงสนามสอบนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เปรี้ยวจะทำเลยนะคะ เพื่อนก็คือการที่ไปอ่านเกณฑ์ในการสอบผู้บริหารเกณฑ์เก่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ประกาศมาแล้วในปีที่เราจะสมัครนั่นเองนะคะ ไปอ่านดูว่าในปีนั้นเขามีการสอบกี่ภาค มีกขค แล้วก็มีเนื้อหาเรื่องที่เขาจะออกข้อสอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้วางแผนในการอ่านหนังสือนะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเกณฑ์การสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงที่เปรี้ยวสอบนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเป็นการสอบตามเกณฑ์วเก้า เขาก็จะมีกำหนดการออกมาให้เราแบบนี้ รวมถึงว่ามีวิชาอะไรบ้าง ภาคอะไรบ้างนะคะ แบบนี้เลย
เอาตัวนี้มามามาเป็นตัวตั้งนะ
สู้ชีวิตสุดๆนะคะเพื่อนๆก็คือเปรี้ยวเนี่ย
ผอคนหนึ่งครับผอเอ
ขายของออนไลน์ด้วยก็มาเอาของดู
นะครับ ท่านเนี่ยพัฒนาตนเอง
แน่นรถไปหมดแต่ก็เปิดติวฟังไปด้วยนะคะคือ
โดยการเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือเปิดติวไว้ตลอดเวลาเพราะว่ามีเวลาอย่างที่บอกนะคะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้
มีเวลาเตรียมตัวน้อยมากก็คือประมาณสามสิบห้าวัน
ตามข้อใด นะครับดีที่สุด
เพราะปกติแล้วคือถ้าให้มั่นใจเลยขอสักหกเดือนได้ไหมแต่นี้มีเวลาคือ
ทีนี้มันล็อกเป้าเลยเนื่องจากมันมีคำว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่ในโจทย์
สามสิบห้าวันในการเตรียมตัว
และมันพูดถึงสมรรถนะการพัฒนาตนเอง
อ่านหนังสือสอบนะคะก็ทำอะไรก็คือจะพยายามเปิดฟังนะคะ
แสดงว่าโจทย์กำลังโจมตีเรื่องของ
อาแกดูคือ
นะครับ แล้วก็ภายในหนึ่งปีก็ต้องไป
เดินทางไปไหนก็คือ
เอ่อเรียกค่าสินไหมทดแทนคืนภายในหนึ่งปีอย่างนี้นะครับ
เปิดฟังคลิปเสียงในการติวสอบตลอดเวลา ใจจดใจจ่อเวอร์
ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาบอก
ยังไม่ชัดเจนอีกนะครับ
ของก็ต้องขายจ้านี่
ตัวนี้ก็คือซี เอ็ม
ลองก็อยากเป็นมีใน ห้องอีกเยอะแยะมากมายไม่มีที่จะนอน
Man Money Management Material อยู่ตรงนี้ ดีไหมข้อนี้ดีมาก
อ่าเมื่อกี้คอมโหลดตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มกว่านะคะกำลังเป็นแบบ
นะขอขอไข่ จับทางได้ไหมครับตัวนี้เป็นข้อสอบที่ว่าข้อสอบ
ติวข้อสอบ
นะครับจำตัวบ่งชี้นะจำได้ก็ตอบได้นะ
ถ้าเป็นภาคเช้าก็จะเป็นแบบว่าติวแบบเนื้อหาเนาะ
ไอ้นำเสนอวิจัยพวกเนี้ยตัวนี้เป็นอะไรครับตัวเนี้ย
ไปค่ะสู้ค่ะ
เอสที เอ็ม ลงเป็นคนขยันทำงาน
ดูสภาพนี่เก็บผ้ามายังไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ
มีผลงานยอดเยี่ยม
ไปพับผ้าเลยเพราะว่า
และจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ถ้าเกษียณเร็วอย่าง
ดูติวทั้งวันจ้ะ สู้ค่ะเพื่อนๆ
มันจะมีปัจจัยจูงใจกับปัจจัย
อยากเป็นรอง หลังจากเปรี้ยวเลิกงานมานะคะ เปรี้ยวก็จะมาเริ่มอ่านหนังสือก็คือเริ่มติวนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวอะไปติวกับผออุ้ยเสี่ยวป้อมานะเพื่อนๆที่โรงแรมของสนามกอล์ฟพายเฮอร์ที่รังสิตนะคะ หลังจากนั้นผอเขาก็จะติวออนไลน์ให้ในกลุ่มนะคะ ตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืนเลย ซึ่งผอท่านน่ะทุ่มเทกับลูกศิษย์มากๆเลยค่ะ อันนี้ต้องชื่นชมท่านจริงๆ ไม่ว่าจะทำอะไรกินข้าวอาบน้ำเปรี้ยวจะเปิดติวไว้ตลอดเลยนะคะเพื่อนเพราะคิดว่าเราจะทำให้เต็มที่เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจ
ข้อสี่ข้อแค่นั้นแหละ ดีไม่ถามดีไม่ดีมันถาม Google กี่ปียี่สิบ
ไม่ว่าผลการสอบออกมาจะเป็นยังไงจะไม่เสียใจเลยถ้าเราทำเต็มที่แล้วนะคะ
กษัตริย์กี่ปีเจ็ดสิบมันถามแค่นั้น มันถาม
โอเคมาค่ะ วันนี้เราจะเป็นการติวข้อสอบนะคะ กับท่านดรวีระ คำอาจนะคะ ก็คือเปรี้ยวน่ะไปติวมา ตั้งแต่เป็นคอร์สเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่แบบยังไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะคือแนะนำเลยไปติวกับท่านอาจารย์วีระนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการติวออนไลน์นะคะ ก็มาเริ่มกันคือคอร์สเนี้ยเปรี้ยวไปติวเป็นคอร์สยาวหกวันจัดที่พายเฮิร์ตนะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าอย่างที่บอกไปถ้ายังแบบ เปรี้ยวอะเริ่มต้นเริ่มนับหนึ่งจากคอร์สของท่านอาจารย์วีระเลยนะคะ เป็นวันแรกที่เริ่มอ่านหนังสือ ก็ นั่นแหละมีเวลาแค่ประมาณ สามสิบห้า วันเนาะอย่างที่บอกไปแล้วต้นต้นคลิปนะคะ ไปสู้กันนะว่าเราจะทำได้ไหมจะทำสำเร็จไหมแต่ว่าทุ่มเทนะทุ่มเทมาก คือก่อนหน้านี้ก็มีติวออนไลน์กับผออุ้ยเสี่ยวป้อเปรี้ยวติวสองสำนักเนาะก็คือดีโอเคอของท่านผอท่านดรวีระเนี่ยก็จะเป็นในในแนวของพื้นฐานแน่นนะพื้นฐานแน่นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่แบบอยากได้แบบสรุปเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นผออุ้ยเสี่ยวป้อแต่ถามเอาจริงๆ ติวทั้งสองที่เลิศนะคะ คราวนี้ตอนนี้นะตอนนี้คือเหลือเวลาอยู่ประมาณ สองอาทิตย์ละ สู้ค่ะ มีเวลาหนึ่งเดือนเราทำได้ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจก็คือเปรี้ยวมีการติวออนไลน์กับผออุ้ยอุ้ยเสี่ยวป้อถึงตีสองก็คือถึงตีสองแล้วก็ตื่นขึ้นมาตีสี่มาอ่านต่อ เพราะว่าเราเวลาน้อยเราก็เลยต้องทุ่มเทเต็มที่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ป่วยไปอาทิตย์หนึ่งคือไม่ได้อ่านเลยนะเรามีเวลาอ่านสามสิบห้าวันใช่ปะเพื่อนๆ แล้วก็ ช่วงนั้นอ่ะอย่างนี้แหละนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปทำงานเนาะ เป็นไข้หวัดใหญ่เลยอาทิตย์หนึ่งเต็มไข้สูงมากสี่สิบองศา อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ก็คืออ่านหนังสือไม่ได้เลย คือพยายามอยากจะลุกขึ้นมาอ่านแต่ลุกไม่ขึ้นเพราะว่ามันปวดเนื้อปวดตัวมาก ก็มีเปิดฟังบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ อุปสรรคมีไว้ให้เพื่อ มีเพื่อให้เราโอ้อุปสรรคมีไว้ให้เราฟันฝ่าเนาะไปค่ะสู้ค่ะ ไปต่อจ้านี่เดี๋ยวเราวันนี้จะเป็นการติวข้อสอบนะคะเน้นๆ อ่ะดู จะเป็นไหมลองอ่ะจะเป็นไหมจะเป็นไหม <laughs> ปลุกอย่างนี้ทุกวัน สองอาทิตย์สุดท้ายปลุกอย่างนี้ทุกวัน มาค่ะ เหลืออีกกี่วันจะสอบ สองวันจะสอบ เราก็เลยลาอ่านหนังสือเลย เพื่ออนาคตก็ทำเต็มที่ในแบบของเรานะคะ ถ้าไม่สมหวังก็ไม่เป็นไร อีกสองปีเอาใหม่ แต่ถ้าสมหวังก็ถือว่าความพยายามของเรา ประสบความสำเร็จไปค่ะ
มันจะตีกัน
นี่ก็จะเป็นเหลืออีกสองวันสุดท้ายนะคะ
มันจะตีกันมันจะวุ่นวายไปหมดเลย
ก็จะเน้นเป็นแบบว่า
อะไรวะเจ็ดวะอะไรสามวะอะไรสิบห้าวะ
การติวข้อสอบละ
อะไรสามวันทำการวะอะไรสิบห้าวัน
สองวันสุดท้ายเปรี้ยวก็จะเน้นแบบว่าทำข้อสอบนะคะอ่านข้อสอบ
เนี่ยมันลำบากมันจะว้าวุ่นทันทีเลยนะใจท่าน
อ่านโจทย์และคำตอบไปเลยค่ะ
เอาวันพอดีแล้ว
สำหรับวิธีการเขียนโน้ตของเปรี้ยวนะคะ ด้วยความที่เปรี้ยวอ่ะติวมาสองสำนักใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็มีปริ้นมาจากออนไลน์ด้วยนะคะ เปรี้ยวจะเอาหนังสือหรือว่าเนื้อหาของแต่ละสำนักเนี่ย สมมติเปรี้ยวจะอ่านหนึ่งเรื่องวิชาการศึกษาหนึ่งเรื่อง เปรี้ยวจะเอาหนังสือของสามสำนักเนี่ยในเรื่องเดียวกันมาเปิดแล้วก็วางไว้ทั้งสามเล่มเลยนะคะ แล้วก็มาเขียนสรุปตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หลังจากที่ติวข้อสอบแล้วก็ติวเนื้อหามาทั้งวัน แล้วก็จะมาลองทำข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบออนไลน์นะคะ ของผอวิสปอเนาะลองทำกันดูสามร้อยข้อค่ะ แล้วก่อนนี้ก็เข้าสู่คืนก่อนสุดท้ายนะคะ คืนนี้เป็นคืนของวันพฤหัสนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วก็เปรี้ยวจะสอบวันเสาร์ เปรี้ยวก็จะเป็นการอ่านข้อสอบและอ่านโจทย์แล้วก็คำตอบเลย เดี๋ยวเราไปตัดช้อยกันในห้องสอบอีกทีนึงนะคะ นี่เลย เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่แม่นเนี่ย เปรี้ยวก็จะแบบหาข้อมูลเพิ่มเลยนะคะ เพื่อเป็นการหาความรู้ แล้วก็การอ่านข้อสอบเนี่ย เปรี้ยวก็จะอ่านแบบอ่านออกเสียงเนาะ เหมือนเป็นการเรียนรู้ทั้งการอ่านแล้วก็เหมือนได้ฟังเสียงตัวเองด้วย เป็นการเรียนรู้แบบสองทางแล้วกันนะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เพื่อนๆสอบพรุ่งนี้แล้วค่ะ พรุ่งนี้สอบแล้ว จะตุยแต่วันนี้จะนอนเร็วนิดนึงนะคะ อัปเดตห้องน้ำก็รกหน่อย นี่ <laughs> มาจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะเพื่อนๆก็คือเปิดดูใน Google นะ ใส่เสื้อไปสอบสีอะไรสำหรับคนเกิดวันศุกร์สีฟ้าเนาะสีประจำวันเกิดจัดไปค่ะ เอาทุกทางจริงๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันสอบของเปรี้ยวแล้วนะคะ คือตื่นเต้นมากเนาะวันที่เก้ากันยาจะเป็นวันที่พลิกชีวิตเราไหมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วย คือเปรี้ยวก็พยายามเต็มที่ทุ่มเททุกอย่างแล้วในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ก็เต็มที่แบบสุดๆเนาะก็คือแบบอ่านถึงตีหนึ่งตีสองทุกวัน แล้วก็ตื่นตีสี่มาอ่านหนังสือแล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานนะคะ เต็มที่ผลจะเป็นยังไงก็จะไม่เสียใจแล้วค่ะ เพราะเราทำเต็มที่ของเราแล้วเนาะนี่ วันนี้วันสอบ ขอให้สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงสนามสอบตั้งแต่เจ็ดโมง ใช่ไหม ใช่ ถึงสนามสอบตั้งแต่เจ็ดโมง แล้วก็มาไหว้พระก่อน ซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระ แล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้า เป็นสีมงคลประจำวันเกิด อันนี้อยู่ที่โรงเรียนพญาไทนะคะ เดี๋ยวให้แพนเออแพนกล้องให้ดู อ่า ขอให้วันนี้เป็นวันของเปรี้ยวด้วยนะคะ
หนึ่งสอบเสร็จแล้วค่ะ เรื่องของผลก็ให้ธรรมชาติจัดสรร มั่นใจอยู่สิบห้าข้อนี่แหละ เต็มร้อยนะ ลงมาเลยจ้ะ คนแรกของตึก แบบช่ำ เดี๋ยวก็ไปรอลุ้นผลกันวัน ประมาณวันพุธนะคะ เรามาสอบวันเสาร์ผลออก เอ่อประกาศผลภาคกอประมาณวันพุธ เดี๋ยวก็ไปลุ้นผลกับเปรี้ยวกันนะคะทุกคน
หนึ่งมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูผล เห็นหลายๆเขต เขาประกาศกันแล้ว เรามาเปิดดูของเราบ้าง ว่าเขตเรา ประกาศหรือยังแป๊บหนึ่งนะคะ ประกาศแล้ว พอสอบยี่สิบหกผ่านยี่สิบสี่ รองสอบสี่สิบหกผ่านสามสิบสี่
คือตอนนั้นคือดีใจมากๆ จนแบบแทบร้องไห้ร้องไห้ไม่ออก เมื่อรีบทักบอกเพื่อนว่า มึงสอบติดภาคกอแล้วนะ เพื่อนไห้น้ำแล้วนึงไห้ซากันไปเด้อสู
มาค่ะ ตอนนี้ก็คือ ทำภาคขอนะคะ หนึ่งร้อยคะแนน นี่เลย ตอนนี้เวลาตีสี่กว่า โรงงานเราก็นี่ค่ะ ยังปิ้นอยู่เลย สู้ต่อไปนะลูก อย่าเพิ่งพัง มาค่ะเพื่อนเรามาลุยภาคคอกันต่อนะคะ คอหนึ่งก็คือวิสัยทัศน์ แล้วเปรี้ยวอ่ะคิดโมเดลขึ้นมาเอง เป็นโมเดลของตัวเองคือ PimC แล้วก็ S อยากอยากให้มีคำว่า soft power อยู่ด้วย แต่คราวนี้เราอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ทำมาแล้วแหละ เป็นโมเดลลองทำโมเดลของตัวเองเนาะ อันนี้มันก็ดูธรรมดาไปหน่อยเนาะ ก็เลยนี่ค่ะ ศึกษาจาก YouTube อยากได้แบบนี้ แต่อันนี้คือวาดวาดใส่กระดาษไว้แหละ แต่อยากได้แบบนี้ ก็เลยมาดู YouTube เดี๋ยวมาลองทำกัน มาดูว่าจะประสบความสำเร็จไหม
จากนั้นนะครับให้ทำการวางโดยการคลิกเมาส์ขวาที่ว่างนะครับ
นี่ แกได้แล้วหนึ่งลูก ดีกว่าอันนี้อีก
มาแล้ววงที่สองด้วยความภาคภูมิใจสุดๆ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ท่าเด เสร็จแล้วทำครั้งแรกแล้วก็ทำด้วยตัวเอง ภูมิใจมาก
ไปค่ะวันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์รองผู้อำนวยการสถานศึกษากันนะคะเพื่อนๆ นี่เตรียม portfolio มานะคะ ขอให้วันนี้กรรมการทุกท่านเนี่ยใจดีกับเปรี้ยวด้วยนะคะ ไปจ้า
โอเค แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยค่ะ นี่ใส่เน็ตด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งละ จะขึ้นไป ชั้นสาม นะ เพื่อไปรอสัมภาษณ์แล้วนะคะ จะต้องไปรายงานตัวก่อนไปแล้วนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ก็เลยโทรไปขอพรจากแม่นะคะ จะร้องไห้ แล้วเปรี้ยวคือสัมภาษณ์เป็นคนแรกด้วย แล้วก็โทรไปหาพ่อด้วย อยากให้พ่ออวยพร แต่ว่าพ่อไม่รับสาย แล้วก็เลยส่งรูปไปแทนว่ากำลังจะสัมภาษณ์แล้วนะ ตื่นเต้นมาก
มาค่ะ เรามาดูประกาศผลการสอบรองกัน เดี๋ยวเข้า Google เข้าไปที่เว็บเขตเนาะ นี่สปปกทมนะคะ มาดูว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ นี่ประกาศแล้ว ยี่สิบแปด กันยา ชึบ เดี๋ยว เอา เอา นี่ไง อ่า มาแล้ว ประกาศผล สอบคัดเลือก รองและผอ ดู ลำดับที่เท่าไหร่เอ่ย ก็คือผอรอบแรกเรียกลำดับที่หนึ่งถึงหก รองรอบแรกเรียกลำดับที่หนึ่งถึงสิบสี่นะคะ บรรจุ วันที่สาม อันนี้ผอก่อน อันนี้ลำดับรองมาดู พิมพ์ชนกลำดับที่สิบเจ็ดค่ะ ได้ไปรอบสองนะคะทุกคน เป็นคนที่สามของรอบสอง ก็คือเป็นลำดับที่ ตั้งใจไว้ เออไปตามดูกัน เวลากันตัวว่าจะได้โรงเรียนอะไรนะคะ ได้ลำดับที่สิบเจ็ด ก็เป็นลำดับที่ตั้งใจไว้ว่าอยากได้โรงเรียนรอบที่สอง ไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่เปรี้ยว จะต้องไปเลือกโรงเรียนเพื่อบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอ้อลิ้นพันกันไปหมดตื่นเต้น ให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันว่าในวันนี้เปรี้ยวจะได้เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนไหน โรงเออแก ลิ้นแข็งไปหมดแล้ว ไปติดตามกันนะคะว่าเปรี้ยวจะได้เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนไหน ไปกันเลยค่ะ ไปที่เขตกัน
ว่าโรงเรียนไทยรัฐเราก็รอคอยตำแหน่งรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านมาโดยตลอดนะครับ ปีนี้นะครับประสบความสำเร็จที่ท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษานะครับตามระดับชั้นที่ได้เห็นความสำคัญของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ได้คัดเลือกคัดสรรนะครับบุคลากรที่ทรงคุณค่า ผมดูจาก วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้สั้นๆ แล้วก็ดูจากคำกล่าวของอดีตผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านนะครับ ก็มอบก็เห็นว่านะครับ ท่านรองทั้งสองท่านนั้น มีเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถ แล้วก็น่าจะมาช่วยทำให้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า นั้นเจริญก้าวหน้าขึ้นไป
ค่ะเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะท่านผู้อำนวยการนุชนาถนะคะเจริญสุขนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์สโมสรสากลอุทิศนะคะท่านผู้อำนวยการปวรัตน์รอไกรเพชรนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีประเชิญรอดบ้านเกาะนะคะเลขานุการที่ปรึกษาเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ทุกท่าน ให้เกียรติ มาส่งในวันนี้นะคะ ปลื้มใจอย่างที่พี่พงษ์ดาได้พูดไปมาวันแรกรู้สึกอบอุ่นใจนะคะสำหรับที่นี่เพราะว่าท่านผู้อำนวยการนะคะได้พาคณะบริหาร ไปทานก๋วยเตี๋ยวซึ่งอร่อยมากๆค่ะท่านผอค่ะ ต้องขอบพระคุณจริงๆรู้รับรู้ได้ถึงว่ามาอยู่ที่นี่จะมีความอบอุ่นและเป็นกันเองและได้กัลยาณมิตรที่ดีจากคุณครูทุกท่านด้วยนะคะอีกทั้งขอให้คำมั่นกับทุกท่านณที่นี้ด้วยว่า จะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะพร้อมที่จะให้ทุกท่านเติมเต็มและพร้อมที่จะช่วยท่านผู้อำนวยการบริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก่อนกว่านี้นะคะขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะท่านรองพิมพ์ชนกประกอบดีเป็นอย่างสูงค่ะ
ปืบนี่ก็ตัดมาอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานใหม่นะคะเพื่อนๆทางโรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์สโมสรสากลอุทิศเนี่ยก็ได้ทำการมาส่งตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นการเริ่มงานแบบจริงๆจังๆวันแรกนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาเปรี้ยวนะคะ มาร่วมส่งแล้วก็นี่ มีของขวัญ เยอะแยะเลยซึ้งใจมากนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เป็นกำลังใจให้ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ของเปรี้ยวนะคะ ขอให้การทำงานของเปรี้ยวที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นไปด้วยความราบรื่นนะ มีกัลยาณมิตรที่ดีที่โรงเรียนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมตตาอำนวยพรให้เปรี้ยวด้วยนะคะ ขอ ให้ประสบความสำเร็จเนาะนะ จากการตั้งใจอ่านหนังสือสอบด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะ นี่กำลังจะแกะของขวัญนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องทำงานเป็นห้องวิชาการนะคะ แบบตื้นตันใจมาก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้และหวังว่าคลิปนี้ของเปรี้ยวจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะสอบเป็นผู้บริหารนะคะ หรือว่า ใครก็ตามแต่อาจจะไม่ได้สอบผู้บริหาร อาจจะเป็นการแบบเอาชนะใจตัวเองนะคะ ความมุมานะความตั้งใจของเราทุกคนสามารถทำได้ถ้าเราตั้งใจมากพอนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
อีกความตั้งใจที่เปรี้ยวทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อ จะกลับมาดูคลิปนี้ให้เห็นถึงความตั้งใจของตัวเองว่าเราตั้งใจมากขนาดไหนในการที่จะเข้ามาสู่ในตำแหน่งของการเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะเดินในเส้นทางนี้นะคะ
Pack your bags, let's hit the road. I felt.